เรียบเลยครับ
เอามาให้เนิน
ครับ ไม่รู้วะ
เอาขนมจีนมาเลี้ยงเนิน ขนมจีนป่าใหญ่
สร้อย
อมลงเลย
ว่าเดี๋ยวขนมจีนฟาดหน้า
มึงมาขายอะไรเนี่ย
มาขายอะไรล่ะ
มึงเอาของมาเต็มมาทำไม
ซื้อมาให้เนิน
มึงบ้ากูก็มาหาเนิร์ดเหมือนกันเนี่ย
มึงซื้ออะไรมาให้เขาน่ะ
รองเท้า รองเท้าให้เนิร์ด
ไปซื้อสองข้างเลยไง
ข้างเดียวกัน
เร็ว
ไหนไหน มาจ้ารอแป๊บรอแป๊บ
สร้อยอะ สร้อยเนินมันไม่สวยนะลุงว่ามันมันหมองนะ
อ๋อพ่อกับแม่ให้เนิ่นไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะจ๊ะ
นี่ เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้นะลุงลุงมี
เต๋าเต๋า เต๋ารับตังค์เต๋ารับตังค์ไม่เกี่ยวกับมึงไม่เกี่ยวกับมึงไม่ต้องมอง รับตังค์
เดี๋ยวไปดูแอบดูนี่อยู่เปล่า
ลุงมี เส้นใหม่เอามาให้เนิน
โอ้ยลุงจะให้เนิ่นเหรอจ๊ะ
เอ้า
เนิ่นไม่กล้ารับหรอกจ้ะลุง
ไม่ต้องไม่ต้องเห็นไหมนี่ นี่
โอ้โห
คนบอกคนแม่ทอง <laughs> ประมาณห้าสิบบาทถึงจะได้
โอ้ห้าสิบบาทเลยเหรอจ๊ะ
อุ้ย เดี๋ยวนี้ห้าสิบบาทก็ หลายแสนอยู่นะ
มึงซื้ออะไรมาให้เขาละ
สร้อย
นี่ลุงให้เลยให้ไปเลย
เนิร์ด
ไปสร้อยมึงผูกโบได้ด้วย
เออ
เนิร์ดเอาของพี่เนี่ย
โอ้ตั้งห้าสิบบาทลุงไม่เสียดายเลยเหรอจ๊ะ
อุ้ยลุงมีเป็นเป็นถังเป็นถัง
อันนั้นมัน
อ๋อ
เฮ้ย
หนักไปเนอะ
เออ
ลุงเอาออกให้เส้นเดิมไม่ต้องใส่
เอาเดี๋ยวนั่งถอด
มามาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ลุงถอดให้ลุงถอดให้
เออ
เอาคอมานี่คอมานี่
เฮ้ย
เนิร์ด
ตรงไหนนะตรง
เออ
เนิร์ดปิดเนิร์ดปิด
ไหนนะ นี่ แม่
เออ เออคุณพระแอบดูนมมิเนอร์นะ
ไม่ดัง
เออเร็วเร็ว
สร้อยมันแน่นจริงๆเลยเนาะแน่นหูแน่นตาว่ะ อืม
คุณพระเนี่ยคมจริงๆ
อ่ะจ้ะจ้ะ เออ
คมแน่
อันนี้นี่
คมบรรลัยเลยกางเกงก็เป่าแตกเลย
ไม่ใช่แล้วของมันแรงของ
เนื้ออย่ามองเนื้ออย่ามองเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ดีหรอกเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาแตก นี่นี่
เออจ้ะ
อันนี้ทองลุงให้เนิ่นเลยเอาก้มหัวก้มหัวมาก้มหัวมาก้มหัวมาก้ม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 อี
จ้ะ
โอ้
ก้มจะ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 
ต้องให้ก้มด้วย โอ้โห ไอ้แพกินสันแดกแล้วไงอ่ะ สั่นจังเลย
สั่นทำไมเนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะลุง
เป็นไงโอ้โห สร้อยสวยจริงๆเลยพี่บอกแล้วไอ้
ไม่ทัน
ลุงบอกแล้วว่า
ไม่ทัน
เนี่ยเนี่ยสร้อยเป็นไงนะโอ้ย
เออลุง
สวยสวยเอ๊ะเดี๋ยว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 ดูดูเอ๊ะมันขาดอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวดูสิว้าย นิ้วไม่มีอะไรเลยอ่ะมันด้านด้านมันหมองหมองอ่ะเดี๋ยวดูดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆแหมหอมจริงๆอย่างนี้มันต้องมีอะไรประดับซะหน่อยนี่ แหวนสิบเอ็ดกะรัต
โอ้โห
ประมาณสี่แสนเจ็ดสี่แสนเจ็ด
จริงเหรอจ๊ะลุง
ลุงถอดให้ถอดให้
อุ้ยลุงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงใส่นิ้วนางมันแหวนแต่งงานไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เอ้ ยไม่ใช่คือ